ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวนะครับเหรียญห้าบาทนะครับนิกเกิลนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับอันนี้แบบบางนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับโลหะ สีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเคลือบใส่ทองแดงนะครับราคาห้าบาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกมีเฟืองหยาบนะครับครับอันนี้ก็วงขอบนอกมีเฟืองหยาบก็ขออนุญาตนะครับให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับก็ค่อนข้างที่เฟืองหยาบแล้วก็ ขนาดก็จะบางลงนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของลวดลายของเหรียญนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ด้านหน้านะครับตรงกลางเหรียญมีรูป พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระประมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับฉลองพระองค์คลุยนะครับบริเวณขอบ เหรียญวงในนะครับมีลักษณะเป็นรูปกาวเหลี่ยมนะครับ ภายในวง ขอบเหรียญนะครับด้านขวา มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ครับขออนุญาตนะครับดูด้านหลังกันเพราะว่าวันนี้นะครับด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะมีรอยตำหนิที่มันผิดปกติอย่างมากนะครับ จึงได้นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับวันนี้ผมก็ ก็ ค่อนข้างที่จะ กระหายน้ำเนาะก็เลยไปหยอดเหรียญตรงตู้น้ำนะครับ พอหยอดเหรียญออกมาก็มาเจอในเรื่องของเหรียญนะครับตรงด้านหลังนะครับก็จะมีรอยนะครับ รอยที่ผิดปกติอย่างมากนะครับครับก็ เลยนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมครับนี่ครับ นี่คือเป็นรอยผิดปกติตรงกลางเหรียญเลยนะครับเป็นรอยเฉียงอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะว่ามันเกิดจากรอยอะไรกันแน่นะครับ ครับ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันแล้วค่อยมาวิเคราะห์ในเรื่องของรอยตรงกลางเหรียญนะครับที่มันมาแนวเฉียงอย่างเงี้ยเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ครับด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับมีรูปพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมาบพิตรนะครับดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านในนะครับ มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวงขอบ เหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ และปีพุทธศักราชนะครับที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเบื้องล่าง มีเลขบอกราคาว่าห้าบาทไทยและห้าบาทพาราบิกนะครับโดยมีข้อความว่าบาทขั้นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ ครับนี่แหละก็คือที่ได้นะนำมารีวิวให้พี่น้องๆได้ชมกันก็คือ ค่อนข้างที่จะผิดปกติ ตรงด้าน เหรียญอีกด้านมุมหนึ่งนะครับก็จะเป็น แนวเฉียงนะครับเหมือนมีรอยอะไรมา กระแทกนะครับ ครับก็เลยนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เพื่อช่วยกันดูในลักษณะของเหรียญนะครับ ครับก็เป็นรอยที่ ผิดปกติอย่างมากนะครับถ้าในมุมมองของผมเนาะ อาจจะไปโดนอะไรมาหรือว่า ผิดแปลกยังไงนะครับเพราะว่า เหรียญณปัจจุบันนี้มันมันหลายๆอย่างนะครับอาจจะที่ จะไปใส่กับตู้พวก เข้าห้องน้ำมั่งตู้ซักผ้ามั่งตู้หยอดเหรียญมันหลายๆอย่างนะครับหรือว่าเครื่องซักผ้าก็มันหลายๆอย่างก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับที่มันเกิดรอยในลักษณะนี้ในมุมมองของผมนะครับแต่ ด้วยมุมมองของพี่ๆน้องๆนะครับที่แฟนเพจก็ ลองติชมกันมานะครับผมว่ามันก็น่าจะ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมว่า ในประเทศไทยก็คงจะมีอยู่เหรียญนี้เหรียญเดียวแล้วมั้งนะครับที่ผม บังเอิญว่าหยอดตู้น้ำแล้วเจอนะครับ ผมก็เลยได้นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับเพื่อ ให้วิเคราะห์ช่วยกันนะครับครับก็ ฝากกดกระดิ่งและกด subscribe ให้หนุน Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหาเหรียญ หรือหาอะไรที่เจอแล้วนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ